ดีครับสวัสดีครับเพื่อนครับเจอกับหนุ่มหน้ามนคนบ้านนาครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชม เรื่องราวดีๆอีกหนึ่งคันนะครับนี่คือเจ้าตัว Toyota Corolla Altis 1.6G ตัวท็อปสุดและผมบอกเลยเลขไมล์คันนี้ 88,000 กว่ากิโลและที่สำคัญคันนี้มีเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะครับและที่สำคัญวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูในส่วนของการเตรียมรถส่งมอบนะครับยินดีด้วยกับพี่สาวแสนสวยที่จังหวัดเชียงใหม่ครับจะขึ้น มารับ ลูกสาวหรือลูกชายเนี่ยแล้วแต่แกจะตั้งนะก็ นั่งไฟมาถึง สนามบินสุวรรณภูมิน่าจะประมาณ 11 โมงนะครับถึงเราก็น่าจะประมาณเที่ยงนะเพราะของเราอยู่ใกล้กับ สนามบินสุวรรณภูมินี่คือรถที่ พี่สาวพี่ยานะครับได้เห็นในคลิปแล้วก็โทรมาแล้วก็จองแล้วจ่ายตังค์เลยเพื่อนนี่คือรถซื้อสดนะไม่มีแวตนะครับ แล้วก็ในส่วนของการเตรียมงานนะครับก็คืออย่างที่เห็นเลยนะครับอันนี้คือปรับสภาพ สีปรับสภาพภายในนะครับห้องเครื่องเดี๋ยวผมพาไปดูว่าได้ทำอะไรไปบ้างนี่รอบๆคันนะครับ ก็คือมีการเคลือบสี และปรับสภาพสีให้ ตามใบเคลมนะครับแต่ละคันจะไม่เหมือนกันนะเพื่อนนะ อย่างคันนี้ผมบอกเลยยางกับป้ายแดงสวยมากนะครับ แล้วก็ ยางคันนี้นะครับปี 2022 เลยนะครับ ว้าวก็ดีใจกับพี่สาวด้วยนะครับ ที่ได้รับรถสวยๆแบบนี้ไปใช้ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับเดี๋ยวก็ พรุ่งนี้มาเจอกันนะครับในส่วนของภายในนะครับ อย่างที่คอนเซปต์ผมเลยก็คือ ทำความสะอาดฟอกเบาะเนี่ยฮะเพื่อน แบบนี้เลยนะครับ สวยมากนี่คือเบาะยังกับเบาะป้ายแดงจริงๆสะอาดกริบเลยคือตัวรถเขาเองเนี่ยมาตอนแรกก็ ผู้เช่ารายเดิมอะครับคนเก่าเขาดูแลดีมากนะครับแล้วก็ได้รถสภาพแบบนี้ก็ คุ้มค่านะครับที่ ได้มีการนี่ฮะกุญแจได้2ลูกเลยนะครับ พี่ยาเราได้จัดการในเรื่องของ รีบซื้อเพราะว่าไม่นั้นไม่ทันจริงๆฮะรถที่นี่สวย มาดูด้านหลังนะครับ นี่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะเพื่อน เนี่ยฮะคือตัวท็อปเป็นเบาะหนังนะดูดิดู ตัว เขาเรียกนะใยถักอะครับยังขาวสะอาดสวยงาม เบาะนี่แทบไม่มีการ คือสวยเลยเพื่อนคลีนแบบ งดงามมากก็ดีใจกับพี่สาวจริงๆนะครับ เดี๋ยวจะได้เอาไปใช้ที่เชียงใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนิดนึงนะ ว่า เราได้ทำอะไรไปบ้างนะครับ นอกจากสีภายนอกสวยกริบแบบนี้แล้ว นี่คือการเก็บงาน ของ การบริการของหนุ่มหน้ามนครับเพื่อนๆนี่คือห้องเครื่องนะครับ ถูก นำไปปรับสภาพ เหมือนรถใหม่แบบนี้แล้วเพื่อนครับสวยงามจริงนี่แหละครับนี่คือส่วนหนึ่งของ การดูแลของหนุ่มหน้ามนคนบ้านนารถทุกคันไม่เว้นแม้แต่กระบะตอนเดียวก็ทำให้แบบนี้ทุกคันใครสนใจก็โทรมาครับ 0830105050 ผมยังมีอยู่นะเจ้า Toyota Altis Corolla 1.6G เลขไมล์ไม่ถึง 100,000 กิโลมีเข้ามาอยู่นะใครสนใจทักมาในคลิปได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากไปแล้วสวัสดีครับ